ทำไมรัฐบาลไม่ไป ลดงบประมาณเช่นซื้ออาวุธสงคราม ซื้อรถถังซื้อเรือดำน้ำ ลดเงินเดือนสวเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย นะครับประชุมสภาครั้งต้องเสียเงิน5 ล้าน 8 ล้านไม่มาประชุมด้วย ทวงความเจริญด้วย เราควรจะยกเลิกสวไปประหยัดเงินไปปีอีกตั้งหลายพันล้านเนี่ย นะไล่พวกสวพวกนี้ก็สร้างความปั่นป่วนให้กับประเทศไทย นะเป็นส่วนเกินของประเทศไทยไม่รู้แม่งจะมีไว้ทำหาเลยเอาเงินพวกนี้มาจ่ายเงินเบี้ยคนชรา นะครับนะมิจฉาชีพเยอะระมัดระวังนะครับอย่าไปกดนั่นกดนี่นะครับติดตามรายการทนายคลายทุกข์และให้ความรู้ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย และเงียบเลยนะพลเอกประยุทธ์เงียบเลยไม่ออกมาพูดเลยทั้งๆที่เป็นเรื่องใหญ่ นะตอนที่ตัวเองมีอำนาจก่อนการเลือกตั้งทำไมไม่ตัดเงินนะไม่ตัดเงินคนแก่พอหลังเลือกตั้งตัวเองแพ้เลือกตั้งแล้วไปแอบลักไก่ไปแอบลักหลักอยู่ดีๆก็ไปแก้ระเบียบ โดยให้มีผลในวันที่12สิงหาที่ผ่านมาวันแม่ ก็หมายความว่าตั้งแต่วันแม่ที่ผ่านมาเนี่ย ผมนี่เสียภาษีมาทั้งชีวิตก็เสียเยอะด้วย เมื่อมีรายได้เยอะก็ต้องเสียภาษีเยอะนะแต่วันนี้ผม60แล้วจะไปขึ้นทะเบียนเป็นคนชราเนี่ย เอาทำไปทำมาเขาบอกว่าอะไรเขาแก้ระเบียบแล้ว แก่อย่างเดียวไม่พอ ต้องพิสูจน์ด้วยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจนต้องพิสูจน์ด้วยว่าเป็นคนโง่ด้วยเปล่าไอ้ผมก็งงนะ ผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเงินสวัสดิการทั่วหน้าสวัสดิการเนี่ยเหมือนเราทำงานอยู่บริษัทเนี่ย สวัสดิการเนี่ยมันให้ทุกคนไม่ยกเว้นนะตำแหน่งนี้ไม่มีสวัสดิการมันเป็นไปได้ไหมเราทำงานอยู่ในโรงงานเนี่ย ผู้บริหารก็ต้องมีสวัสดิการ ลูกจ้างก็ต้องมีสวัสดิการคำว่าสวัสดิการเนี่ยเงินที่ให้เปล่า นะเงินที่ให้เปล่ากับ ทุกคนในโรงงานในบริษัท นะครับนะเงินที่ให้เปล่ากับทุกคนในโรงงานและในบริษัท นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสวัสดิการมันจะไปยกเว้นลูกจ้างคนไหนได้ไหมไม่ได้ ลองไปเปิดดูกฎหมายแรงงานเนี่ยคราวนี้นี่เป็นระดับชาติเบี้ยคนชรา นะ เบี้ยคนชราก็เหมือนกันนะครับ นะมันต้องให้กับทุกคน เพราะ กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องไอ้เบี้ยไอ้คนชราเนี่ยและเบี้ยคนแก่เนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วว่าสวัสดิการทั่วหน้า ทั่วหน้าก็หมายความว่าอะไร ได้ทุกคน นะใครก็แล้วแต่ที่เป็นมนุษย์เป็นคนไทยถือสัญชาติไทยนะต้องจ่ายเขาทุกคน นะทุกวันนี้ในประเทศไทยเนี่ย ตามข้อมูลตามรายงานข่าวเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่ามีคนแก่ประมาณ11ล้านคนในนั้นก็รวมผมด้วยผมก็ถือเป็นคนแก่ปีนี้60แล้ว สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาเยอะแยะทำมาหากินมีรายได้เสียภาษีทุกเดือน ภาษีเงินเดือนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีนิติบุคคลเนื่องจากเป็นเจ้าของกิจการ ก็ต้องเสียทั้งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นะ ภาษีเงินได้นิติบุคคล นะเสียหมดฮะ ไปซื้อของในเซเว่นก็ต้องเสียภาษีวัดธุรกิจเฉพาะไอ้ภาษี เขาเรียกอะไรวะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม โอนที่ดินก็ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ เสียภาษีทุกอย่างพอ60ปุ๊บรัฐบาล กำลังถูกประชาชนตั้งคำถามว่าถังแตกไม่มีเงินจ่ายเพราะอะไรทุกพรรคการเมืองก็โกหกหลอกลวงประชาชน จะเอาเงินภาษีไปแจกประชาชน โครงการต่างๆประชานิยมเยอะแยะมากมายอย่างพรรคเพื่อไทยนี่ก็โครงการประชานิยมจะเอาเงินภาษีไปแจก500,000 ล้าน จะเอาเงินไปแจก500,000 ล้านครับหาเสียงไว้500,000 ล้าน นะครับ500,000 ล้านนี่จะเอาเงินจากไหนมาแจกครับขนาดเบี้ยคนชราทุกวันนี้600 ถึง 1,000 บาทรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังไม่มีปัญญาจ่ายเลย บอกว่า ต่อไปนี้ต้องเพิ่มภาระให้กับคนแก่ใครแก่แล้วไม่พอจะต้องพิสูจน์ด้วยว่า จน แก่แล้วต้องพิสูจน์ความจน นะครับคนจนไม่มีเวลาที่จะไปพิสูจน์ความจนกับหน่วยงานของรัฐหรอกเขาต้องทำมาหากินเพราะเขายากจนเพราะฉะนั้นจะทำให้คนจนเหล่านี้ตกหล่นไป คนแก่ปัจจุบันมี11ล้านคนถ้ายึดหลักว่าจะต้องเป็นผู้ยากไร้คนจน นะก็จะมีคนที่ได้รับประโยชน์เพียง5ล้านคนอีก6ล้านคนก็รวมทั้งผมด้วยก็คงจะไม่ได้เงินเบี้ยคนชราหายไปอีก6ล้าน เพราะรัฐบาลไม่มีตังค์ นะ บางคนก็เรียกว่าถังแตกแต่รัฐบาลบอกถังยังไม่แตก นะครับ พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรนับวันเนี่ยสิทธิของประชาชนหมดไปเรื่อยๆเพราะนักการเมืองหาเสียงอย่างเดียว หาเสียงแล้วก็ไม่ทำ หาเสียงบอก นะ สวัสดิการทั่วหน้าจะเพิ่มเงินเดือนไม่ต้องใช้หนี้เป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้ผมยังถามไปยังนักการเมืองต่างๆว่า เวลาคุณหาเสียงอ่ะ คุณเคยคิดไหมว่าจะเอาเงินจากไหนมาใช้ ในโครงการประชานิยมเนี่ยแค่เนี่ยเดือนละ600ถึง 1,000 คนแก่คุณยังไม่มีปัญญาจ่ายเลยและรัฐบาลเพื่อไทยกำลังจะมาบอกว่า เป็นรัฐบาลปุ๊บแจกทันที500,000 ล้านโอ้โห เดือนละ600ถึง 1,000 แจกคนแก่ยังตัดเลย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย แล้วเงียบเลยนะพลเอกประยุทธ์เงียบเลยไม่ออกมาพูดเลยทั้งๆที่เป็นเรื่องใหญ่ นะตอนที่ตัวเองมีอำนาจก่อนการเลือกตั้งทำไมไม่ตัดเงินนะไม่ตัดเงินคนแก่พอหลังเลือกตั้งตัวเองแพ้เลือกตั้งแล้วไปแอบลักไก่ไปแอบลักหลัก อยู่ดีๆก็ไปแก้ระเบียบ โดยให้มีผลในวันที่12สิงหาที่ผ่านมาวันแม่ ก็หมายความว่าตั้งแต่วันแม่ที่ผ่านมาเนี่ย คนแก่ก็จะไม่ได้เงิน ชราแล้ว ถ้าไม่สามารถพิสูจน์ความจนได้ นี่คือผลงานของรัฐบาลที่มาจากคสช.เนี่ยคิดดู นะอยู่ดีๆก็ลักหลับลักไก่ไม่เคยบอกประชาชนเลยจะแก้กฎระเบียบอะไรที่มันกระทบประชาชนจำนวนมากขนาดนี้ก็น่าจะแจ้งให้ประชาชนทราบ ทำประชามติหรือแถลงข่าวระดมความคิดเห็นจริงไหมครับพี่น้องครับไม่ใช่อยู่ดีๆคุณก็แอบไปแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปแก้ระเบียบแล้วบอกว่าตอนนี้เป็นต้นไป ใครที่แก่ นะ ไม่ได้เงินเบี้ยคนชราจะต้องจนด้วยต้องไม่มีรายได้หรือมีรายได้ก็ไม่พอใช้ต้องไปนั่งพิสูจน์ความจนเพื่อจะเอาเงิน600 บาทค่าเดินทางค่าอะไรต่างๆเดินทางไปยังหน่วยงานของรัฐ มันจะคุ้มไหมวะพี่น้องครับก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะ เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าทุเรศ นะ ไม่ นะครับมันจะกลายเป็นเงินสงเคราะห์สำหรับคนยากคนจนไปไม่ใช่สวัสดิการสวัสดิการก็หมายถึงเงินที่รัฐจัดให้กับประชาชนแบบถ้วนมากและเท่าเทียมกันไม่ได้ต้องคำนึงว่าจนหรือรวย นะครับ ทำไมรัฐบาลไม่ไป ลดงบประมาณเช่นซื้ออาวุธสงคราม ซื้อรถถังซื้อเรือดำน้ำ ลดเงินเดือนสวเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย นะครับประชุมสภาครั้งต้องเสียเงิน5 ล้าน 8 ล้านไม่มาประชุมด้วย ถ่วงความเจริญด้วย เราควรจะยกเลิกสวไปประหยัดเงินไปปีอีกตั้งหลายพันล้านเนี่ย นะ คนละแสนกว่าบาทเนี่ย250 คนเนี่ย ผมคิดว่าเราควรจะยกเลิกสวไปแล้วเอาเงินเดือนสวมาช่วยคนจน เพราะสวพวกนี้ไม่ได้มีความเดือดร้อนเลยคือคนแก่คนเฒ่าที่นะเกษียณอายุจากราชการเป็นนักธุรกิจเป็นคนมีเส้นมีสายที่รู้จักพวกนายทหารใหญ่ๆก็สามารถมาเป็นได้แล้ว แล้วคนพวกนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับประเทศชาติเลยพวกสวพวกนี้ ควรจะยุบทิ้งและ นะและเอาเงินเดือนของสวทั้งหลาย เอามาช่วยคนจนพี่น้องเห็นด้วยไหม คือสวประเทศไทยเป็นพวกที่ดูแล้วเนี่ยไม่มีประโยชน์มันเหมือนไส้ติ่งส่วนเกินของระบอบประชาธิปไตย วันๆก็ออกมาเห่ามาหอน นะ ในเรื่องที่ไม่เป็นสาระและไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนและก็ถูกมองว่าเป็นคนรับใช้ของสองลุงที่แต่งตั้งมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ยุบทิ้งไปดีกว่า250คนไม่มีประโยชน์อะไรเลยคือไส้ติ่งของระบบการเมืองไทยไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะแก่ๆเฒ่าๆขัดขวางความเจริญด้วย นะสวพวกนี้ยุบทิ้งไปแล้วเอาเงินเดือนพวกนี้มาเป็นเงินให้กับคนชรา นะครับนะไม่มีประโยชน์สวในประเทศไทยเนี่ยผมมองไม่มีประโยชน์เลย ผมแสดงความคิดเห็นทางการเมืองตรงไปตรงมายกเลิกไปยุบทิ้งไป วันๆไม่ต้องออกมาเห่ามาหอน นะ ทุกวันเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้3 เดือนแล้ว ก็เพราะอะไรเพราะสวสวะ ส่วนใหญ่ไอ้สวะส่วนใหญ่เนี่ยไอ้สวสวะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย นะครับนะ ไอ้สวะพวกนี้แหละครับ ไม่ยอมทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนะคุณมีหน้าที่โหวตนายกคุณก็ไม่ทำหาเลยเงินเดือนก็กินเยอะแดกเยอะ นะไม่มีประโยชน์ กับประชาชนเลยครับ นะยุบทิ้งไปแล้วเอาเงินมาจ่ายเบี้ยคนชราพี่น้องเห็นด้วยไหมครับถ้าเห็นด้วยก็ ช่วยกันแสดงความคิดเห็น นะครับ นะไล่พวกสวพวกนี้ก็สร้างความปั่นป่วนให้กับประเทศไทย นะเป็นส่วนเกินของประเทศไทยไม่รู้แม่งจะมีไว้ทำหาเลย เอาเงินพวกนี้มาจ่ายเงินเบี้ยคนชรา นะครับนะมิจฉาชีพเยอะระมัดระวังนะครับอย่าไปกดนั่นกดนี่นะครับติดตามรายการทนายคลายทุกข์และให้ความรู้